โอเค จาก อี พี หนึ่งที่เรา คุยค้างกันไว้เรื่องสัญลักษณ์ด้านข้างนะครับ เราก็จะมาดูกันว่า สัญลักษณ์ด้านข้างของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น standard เนี่ยสัญลักษณ์มันก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผม มันก็จะแบ่งส่วนออกไปนะครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นเรื่องของการจ่ายไฟแล้วก็ alarm output ต่างๆนะครับ ส่วนอีกด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นด้าน ที่เป็นเรื่องของ input กับ option อื่นๆนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ตรงนี้มันไม่มีนะครับในรุ่น standard นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น option มันก็จะใส่เพิ่มเข้ามาได้นะครับผม โอเค มาดูอันแรกนะครับ ถ้าเป็น TAIE เนี่ยขาหนึ่งขาสองนะครับหนึ่ง สองนี่ก็จะเป็น ไฟเข้านะครับ ข้อดีของยี่ห้อนี้ก็คือดูนะครับผมมันจะเป็น เอ ซี แปดสิบห้าถึงสองร้อยหกสิบห้าโวลต์นะครับ ก็คือมันสามารถรับแรงดันสูงได้กรณีที่แรงดันเกินนะครับผม ยี่ห้อบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะรับได้แค่สองร้อยสี่สิบ นะครับพอสองร้อยสี่สิบพอแรงดันถ้ามันมาเกินอย่างบ้านเราเนี่ยตอนกลางคืนมีสิทธิ์เกินได้ นะครับ อย่างบ้านเราเนี่ยมีเคยมีไปถึงสองร้อยห้าสิบห้านะครับ ถ้าเกินนานๆเข้าเนี่ยภาค input ที่เราทนได้สองร้อยสี่สิบมันจะพังนะครับ แต่ตัวนี้รับได้ถึงสองร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็คือมันสามารถรับแรงดันที่เกินเยอะๆได้ นะครับ ก็เป็นข้อดีของยี่ห้อนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือ alarm นะครับ เอ แอล เอ็ม หนึ่งคือ alarm หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ขา สาม สี่ ห้า นะครับ โดยมีขา ห้า เป็น common ขา สี่ เป็น เอ็น โอ ขา สาม เป็น เอ็น ซี นะครับ alarm ของตัว เอฟ วาย เก้าร้อยเนี่ยก็จะเป็น alarm ที่เป็น Contact เอ็น โอ เอ็น ซี มันจะมีบางรุ่นนะครับที่ได้แค่ เอ็น โอ นะครับ ก็ดูแต่ละรุ่นไปนะครับ ดูสัญลักษณ์เอา นะครับผม ส่วนตัวนี้มันคือ output นะครับ output ตัวนี้ นะครับ เราสามารถที่จะใส่เข้าไปข้างในได้ เดี๋ยวจะเป็น อี พี ถัดไปที่เราจะบอกว่าการเปลี่ยน output ทำยังไงนะครับ อี พี อ่า output ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใส่ได้ทั้ง relay นะครับผม ใส่ได้ทั้ง solid state drive ก็คือตัวนี้นะครับผมถ้าขยับมาตัวนี้ก็เป็น linear นะครับ สี่ยี่สิบถึงสิบโวลต์นะครับผม อันนี้ก็คือส่วนของ output นะครับ เราสามารถเปลี่ยนโมดูลได้นะครับ เดี๋ยวการเปลี่ยนโมดูลจะพูดถึงในใน อี พี ถัดๆไปนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นฝั่ง Input นะครับ จะเห็นได้ว่ามันรับค่าได้ สาม แบบเลย ซึ่งมีเป็นข้อดีของยี่ห้อนี้นะครับ รับค่าได้ สาม แบบนะครับ แบบแรกก็คือ thermocouple นะครับ สัญลักษณ์แรก thermocouple นะครับ แต่ไอ สัญลักษณ์ที่เป็นไดโอดนี้ยังไม่นับนะครับ เดี๋ยวอธิบายเพิ่ม นะครับอันนี้คือ thermocouple สัญลักษณ์ถัดมาคือ พี ที หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ถัดมาก็คือ linear input นะครับ ตัวนี้สามารถรับ linear input ได้นะ ยี่ห้อนี้นะครับ TAIE นะครับ รับ linear input ได้ สี่ถึงยี่สิบ ศูนย์ถึงสิบ โวลต์รับได้หมดนะครับ โอเค นะครับ โดยที่ thermocouple ก็คือขาบวกเป็น สิบเก้า ลบเป็น ยี่สิบ นะครับ ส่วน พี ที หนึ่งร้อย ขา A คือ ยี่สิบ ขา B คือ สิบเก้า นะครับ มันจะไปคู่กับ สิบเจ็ด นะครับ เป็น B อีกเส้นหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเป็น linear นะครับ ยี่สิบ เป็นลบ สิบเจ็ด เป็นบวกนะครับ อันนี้คือส่วนของ name plate นะครับ อ่านขานะครับแล้วใส่ให้ตรง นะครับ EP ที่แล้วเราบอกแล้ว แถบนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ แถบนี้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าอ่านตาม name plate นี้ Input อยู่ตรงนี้นะครับ Input อยู่ตรงนี้นะครับผม Output อยู่นี่นะครับ Alarm อยู่นี่ ไฟเลี้ยงอยู่นี่นะครับผม อันนี้ก็ จบในส่วนของการอ่าน name plate แล้วก็อ่านสัญลักษณ์ต่างๆของมันนะครับ controller ทุกตัวก็คือก่อนใช้งานต้องอ่าน name plate ให้เข้าใจก่อนนะครับ ไม่งั้นต่อผิดต่อถูกก็คือเสียหายนะครับผม จบ EP สอง ครับ เดี๋ยว EP สาม เราก็จะมาคุยกันเรื่องอ การเปลี่ยน Input นะครับผม โอเค เปลี่ยน Input ได้เป็น EP ถัดๆไปนะครับ EP สาม ขอคุยเรื่องอ การ set up นะครับ การตั้งค่า set point ต่างๆ แล้วก็การอธิบาย ช่วง start หน้าจอนะครับผม EP ถัดไปนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ